สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวสาวดวงเฮงมาราธอนถูกหวย 25 งวดติดฮะอะไรนะ25 งวดติดอุ้ยนำทีมแก้บนเล่นมอญซ่อนผ้าถวายไอ้ส้มฉุน จากรายงานข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ที่วัดทรงเสวยและอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท วัดดังในการขอหวยชื่อดังไอ้ส้มฉุน ต้องปิดไม่ให้มีการมาแก้บนซึ่งตอนนี้มีการคลายล็อกจึงมีผู้ศรัทธาจากทั่วสารทิศทยอยกันมาแก้บนตลอดทั้งวัน นางสายฝนฤทธิ์เรืองเดชอายุ 46 ปีเป็นสาวดวงเฮงมาราธอนที่เคยถูกรางวัลมาแล้ว 25 งวดติดพร้อมชาวบ้านที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมหลักแสนเดินทางมาที่ลานไอ้ส้มฉุนยักษ์เพื่อแก้บนโดยการเล่นมอญซ่อนผ้า ตามที่ได้บนกันไว้ ก่อนออกรางวัลงวดที่ 1 กันยา 2564 จากนั้นก็ไม่พลาดนำ จะจุดประทัดนะครับจำนวน 100,000 นัดเพื่อแก้บนไอ้ไข่ได้เลข 46 กับ 570 ทำให้คนที่มากราบไหว้ต่างก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ลุ้นในงวด 16 ที่จะถึงนี้ นางสายฝน ฤทธิ์เรืองเดชเปิดเผยว่างวดนี้ถูกเลขท้าย2ตัวจำนวน7ใบ ซึ่งถือเป็นงวดที่9ติดต่อกันหลังจากไม่ถูกรางวัลไปแล้วงวดหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็ถูกมาตลอดซึ่งงวดนี้ได้นัดแนะกับชาวบ้านแล้วว่าถ้าใครถูกรางวัลก็มาร่วมกันเล่นมอญซ่อนผ้าถวายส้มฉุนเมื่อตามคำบอกเล่าส้มฉุนจะชอบการละเล่นอย่างนี้เป็นอย่างมาก นะครับนี่ก็ โปรดใช้พิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับถ้าใครอยากตามก็แล้วแต่สะดวกนะครับบอกว่าเลขหางประทัด 46570 นะครับจากไอ้ส้มฉุนนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ